รถรุ่นเก่าไม่งอแง เปลี่ยนยางถึงบ้านแบบชิวๆ สวัสดีครับ Tiresbid บริการเปลี่ยนยางถึงที่ วันนี้จะมาเปลี่ยนยางรถ Hyundai Sonata กันนะครับ และลูกค้าได้ตัดสินใจเลือกใช้ยาง Davanti DX 390ไซส์ยาง 195 60 ขอบ 15 ถ้าคุณมองหายางที่ขับขี่ นุ่ม เงียบและก็ถนนดีในทุกสภาพอากาศ Davanti คือตัวเลือกที่คุ้มค่า ด้วยเทคโนโลยีจากอังกฤษตอบโจทย์ทั้งความปลอดภัย ประหยัดน้ำมัน และอายุการใช้งานที่ยาวนาน ยางคุณภาพระดับพรีเมียมในราคาที่จับต้องได้ ลองดูสักครั้งแล้วจะรู้ ตอนนี้ช่างวินช่างมือหนึ่งของเรากำลังเริ่มจากการแกะยางเก่าออก ต่อด้วยเป็นโจโลใหม่ทุกครั้งเพื่อป้องกันยางซึม ทาครีมที่ขอบยางเพื่อป้องกันหาขอบยางฉีกขาด เสร็จแล้วก็ใส่ยางใหม่กลับเข้าไป ทุกครั้งที่ Tiresbid เปลี่ยนยางใหม่จะทำการถ่วงล้อทั้ง 4 เส้น เพราะถ้ารถไม่รับการถ่วงล้อขณะขับขี่จะเกิดอาการสั่นและรถยนต์สึกหรอไวกว่าปกติ ตามมาตรฐาน Tiresbid จะต้องลงค่าศูนย์ทุกตัว เช็ดล้อและยางให้เงาสวยงาม สุดท้ายย้ำน็อตด้วยประแจปอนทุกเส้นเพื่อความปลอดภัย ขอบคุณลูกค้ามากๆครับที่มั่นใจเลือกใช้ยางที่แพลตฟอร์ม Tiresbid ครับ